สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ เช่นเคยครับผม นะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาแบ่งปันไม้นะฮะไม้ บอนสีนะฮะราคาเบาๆครับผม เป็นบอนแบบ rare item นะครับผม สวยๆนะครับผมนะฮะ ครับ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกับนะฮะเวทมรกตครับผมท่านผู้ชม เวทมรกตกระถางนี้นะท่านผู้ชม นะครับ ดูการกัดสีนะฮะ กระถางนี้ให้ 1,100 บาทครับผมไซส์ใหญ่เลยนะท่านผู้ชม นะครับ เวทมรกตนะครับผมนะฮะ1,100 บาท ต่อมาเป็นบอนกาบนะครับผมของอาจารย์ปอนะฮะ ครับ กระถางนี้ให้100 บาทครับผม100 บาทครับผม ครับ กระถางนี้ให้ นะฮะ ของอาจารย์ปอเหมือนกันนะครับ150 บาทครับผมครับ ต่อมาเป็นมหาเศรษฐีท่านผู้ชม มหาเศรษฐีนะฮะ ไซส์นี้นะกำลังเลี้ยงเลยครับผมนะครับ ป้ายทุกใบนะครับผมป้ายโหดด้วยนะกระถางนี้ วันนี้อยู่ที่350 บาทครับผม350 บาทนะครับ มหาเศรษฐีนะครับผม ต่อมานะครับผมเป็น บอนเทพแล้วนะฮะ ครับต้นนี้ยังไม่ค่อยเก่งนะฮะ แต่ ถ้าเกิดหน้าไม้สวยๆจะราคา อย่างสูงเลยครับท่านผู้ชมมณีมรกตนะท่านผู้ชม เปิดหน้าไม้มาเปิดด่างแล้วครับผม ใบนี้เป็นหลอดใหม่นะท่านผู้ชมหลอดใหม่มา ป้ายครับผมป้ายไม่สูง อันนี้ก็ป้ายนะครับผมนะฮะ ท่านผู้ชมดูนะครับผมนะฮะราคาตอนนี้ผมเปิดให้อยู่ที่เบาๆครับผมเอาต้นทุนไปครับ 1,100 บาทครับผมอยากให้ ได้ไม้เทพๆนะครับ ไว้เลี้ยงกันนะฮะครับผม นะครับ ใบแรกเขานะเปิดด่างใบสองมาเริ่มเปิดเข้มมาครับ แต่ด่าง ไม่เยอะครับผมนะครับ มณีมรกตนะครับผม 1,100 บาทครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมกระถางนี้นะท่านผู้ชมใบมันแผลบเลยนะฮะเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมติดด่างทุกใบนะครับผมนะฮะ วันนี้นะเมืองเกาะเกร็ดกระถางนี้ให้อยู่ที่900 บาทครับผม900 บาทนะครับผม นะครับ ต่อมาเป็นทรัพย์พูนผลนะครับผมไม่ได้ลุ้นนะครับ กระถางนี้ไม่ได้ลุ้นนะครับแต่ป้ายไม่เยอะครับผม กระถางนี้ไม่ได้ลุ้นนะแต่เขาป้ายไม่เยอะนะครับทรัพย์พูนผลนะครับผม นะฮะ กระถางนี้นะวันนี้ปล่อยให้อยู่ที่ 1,100 บาทครับผม 1,100 บาทนะครับผม ต่อมาเป็น รัตนาวดีครับผมรัตนาวดีใครยังไม่มีนะใครที่ตามหาอยู่นะครับวันนี้ให้อยู่ที่600 บาทครับผม600 บาทครับผม ต่อมาเป็น ลูกสีคุณเปิ้มนะครับกับราชาวดีนะครับลูกสีคุณเปิ้มกับราชาวดีนะท่านผู้ชมเปิดป้ายมาแล้วครับผมนะครับวันนี้ให้อยู่ที่250 บาทครับผมกระถางนี้250 บาทนะครับผม ครับด่างเทพๆเลยนะ ลูกไม้ ลูกสีคุณเปิ้มนะฮะ ครับผม 250 บาทท่านผู้ชมครับผม ราคาแบ่งปันเอาเดี๋ยวจะเป็นเจ้าจักรพรรดิครับผม ไซส์ตั้งแม่นะครับผมเจ้าจักรพรรดินะฮะ ดูความป้ายเขานะครับผมเป็นไซส์ตั้งแม่แล้วครับผมนะครับตัวนี้เป็นไม้แยกหน่อมาแล้วครับผมโตโคตรไวนะครับผม นะฮะ แม่เขาก็ไม่ต้องถามหาแม่นะลูกสวยขนาดนี้นะท่านผู้ชม อันนี้หลอดใหม่ล่าสุดครับผมนะครับ วันนี้เปิดให้เบาๆครับผมไม้แยกหน่อกระถางนี้นะเจ้าจักรพรรดิวันนี้เปิดให้เบาๆครับผม990 บาทครับผม990 บาทนะฮะ990 บาทครับผมเจ้าจักรพรรดินะครับผมไซส์ตั้งแม่แล้วท่านผู้ชมไม้แยกหน่อโตโคตรไวเลยครับ ศิลาหุ้มทองครับผมตัวแผงนะท่านผู้ชมนะฮะเปิดหน้าไม้มาป้ายขนาดนี้นะครับผมศิลาหุ้มทองศิลาหุ้มทองนะครับตัวแผงนะ วันนี้ให้อยู่ที่700 บาทครับผมนะฮะ ต่อมาครับผมเป็นทับทิมทองทับทิมทองท่านผู้ชม ทับทิมทองนะฮะ ทับทิมทองกระถางนี้นะวันนี้ให้อยู่ที่750 บาทครับผมนะฮะ ต่อมาเป็นเพชรเมืองนนท์ท่านผู้ชมเพชรเมืองนนท์ด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม เพชรเมืองนนท์นะครับด่างเทพๆอย่างนี้นะครับวันนี้ให้อยู่ที่นะฮะเอาไป950 บาทขอ50 บาทครับผมนะ950 บาทผมให้รวมส่งท่านผู้ชมนะฮะน้ำเมืองเพชรเมืองนนท์หน้าเทพกระถางนี้นะเพชรเมืองนนท์นะครับผม ต่อมาเป็นไม้ที่ใหม่นะฮะใหม่และค่อนข้างหายากครับผมนะฮะ ไอ้ด่างเทพๆนะครับผมนะฮะ ผมโหจับต้องไม่ไหวครับผมเป็นเพชรเมืองลาดนะครับผมเป็นไม้ของ เอกอินดี้นะครับผมนะครับ อาจารย์เอกอินดี้นะครับผมอันนี้หลอดใหม่ล่าสุดเปิดด่างมาอย่างสวยนะครับผมนะฮะ เพชรเมืองลาดนะครับผมเพชรเมืองลาดนะครับผมนะฮะ ถ้าด่างเทพๆนะฮะแบบโหแต่นี้เอาเขาเปิดหน้าไม้มาผมเอา ต้นทุนมันก็ไม่ได้สูงมากนะฮะตอนนี้เอาอยู่ที่600 บาทครับผมเพชรเมืองลาดนะครับผมเพชรเมืองลาด600 บาทครับผมนะครับ ต่อมาครับผมนะฮะต่อมาเป็นไม้แยกหน่อนะครับผม เป็นซับดียิ่งครับผมซับดียิ่งนะท่านผู้ชม หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะ หลอดใหม่มาแล้วครับ ซับดียิ่งกระถางนี้วันนี้เปิดให้อยู่ที่ 1,200 บาทครับผมเป็นไม้ใหม่นะครับซับดียิ่งครับผม ต่อมาเป็น สาวนครชัยศรีนะครับผมสาวนครชัยศรีกระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้นะครับวันนี้เปิดให้อยู่ที่ ครับแบ่งปันนะ 1,600 บาทครับผม 1,600 บาทครับผมนะครับ ต่อมาเป็นน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชมมะน้ำเมืองนนท์นะครับ น้ำเมืองนนท์นะท่านผู้ชม กระถางนี้นะเป็นไม้แยกหน่อครับผมนะฮะทรงอาจจะไม่เหมือนไม่ใช่แต่เป็นไม้แยกหน่อจริงๆครับผมนะ ครับ เปิดด่างมาทุกใบครับผมนะครับ อันนี้ก็ อุ้ย อันนี้ติดแต่ติดด่างนิดๆครับผมแต่ความติดป้ายนิดๆนะครับผมแต่2ใบแรกนี่ติดป้ายได้อย่างชัดเจนเลยครับผม น้ำเมืองนนท์กระถางนี้นะครับเปิดให้อยู่ที่ 1,700 บาทครับผม 1,700 บาทท่านผู้ชมนะครับไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม 1,700 บาท <coughs> ต่อมาเป็น เทพเทวาครับผม เทพเทวานะครับผม นะฮะป้ายนะครับไม่ใช่เทพเทวาไม่ป้ายนะครับผม ราคาไม่ต้องลุ้นป้ายนะครับผมตัวนี้กระถางนี้350 บาทเทพเทวาป้ายครับผม อ่ะวันนี้ เป็น ไม้เมล็ดนะครับผมนะไม้เมล็ดมีชื่อนะครับผม นะฮะวันนี้มาแบบ จุใจครับผมใครที่สนใจที่ในอนาคตนะฮะจะไปเล่นเอาไปตั้งชื่อนะครับไปผ่าทำจำนวนไม้เมล็ดเปิดหน้าไม้มาด่างๆสวยๆนะครับผม นะฮะ ขายตามหน้าไม้เลยนะครับผมนะฮะราคาผมก็รับมาแตกต่างกันบ้างเป็นบางต้นนะครับผม นะฮะต้นนี้สวยมากครับผมนะฮะไม้เมล็ดนะครับผมเป็นไม้เมล็ดของ ราชาวดีนะครับผมกับ เทพจุตินะครับผมนะครับ อ่ะกระถางนี้วันนี้ให้อยู่ที่350 บาทครับผมใส่ กระถาง5เลยนะครับผม350 บาทครับผมนะครับ อ่ะ กระถางนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับผมเป็นของเจ้าปอแก้วกับราชาวดีนะครับผมนะครับอ่ะ คือไม้เมล็ดก็คือไม้อันนี้ติดป้ายมาแล้วครับผมนะฮะดูหลอดใหม่มาป้ายครับผมนะครับท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่450 บาทครับผม450 บาทนะครับผม ต้นแม่นะครับนะยังอายเลยครับผมนะเจ้าปอแก้วนะครับ บางต้นยังไม่ด่างเท่านี้เลยครับอันนี้ผมบอกว่าเป็นไม้เมล็ดนะครับ450 บาทมีเชื้อราชาวดีด้วยครับผมนะครับ450 บาทครับผม ไม้เมล็ดเจ้าปอแก้วกับราชาวดีนะครับผม450 บาทไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม ลูกเทพหูยานครับผมลูกเทพหูยานนะท่านผู้ชมลูกเทพหูยานกับราชาวดีนะครับผม โอ้ไม่ใช่เป็นสบายอะไร สบายนาง เทพหูยานกับสบายนางขอโทษ อ่ะ ไม้เมล็ดนะครับผมลูกเทพหูยานกับไม้สบายนางนะเรียกยางกัน ครับผม ติดป้ายแล้วเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ติดแม่หรือติดพ่อนะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่350 บาทครับผม350 บาทแล้วครับผม ตัวนี้เปิดหามาเลยท่านผู้ชมนะฮะลูกเจ้าปอแก้วนะครับผมกับราชาวดีนะครับผมลูกเจ้าปอแก้วกับราชาวดีนะครับผม เอ้า ฮาร์นี้ให้450 บาทครับผม ครับ อันนี้เป็น ลูกเทพจุตินะครับผมแต่โคตรดุเลยนะฮะ ผมทำใบก็หักใบหักโคตรเก่งเลยนะฮะอันนี้เป็นล่าสุดนะครับหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะป้ายดุดันขนาดนี้นะครับผมใครที่ชอบ ไม้มาเล่นนะครับผมแต่ไม้เป็นไม้มีชื่อนะครับผม ลูกเทพจุตินะครับผมลูกเทพจุติครับผม ลูกเทพจุติกับ สบายนางนะครับผมนะครับ นะตามสวนเลยนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนนะครับผมลูกเทพจุติกับสบายนางนะครับผม ต้นนี้ด่างแต่น้อยนะครับผมไม่ใช่ด่างครับป้ายครับผมนะฮะ กระถางนี้ให้550 บาทครับผมวันนี้นะครับ550 บาทครับผม ครับอันนี้ก็เป็น ลูกเทพจุติเหมือนกันกับสบายนางนะฮะ กระถางนี้นะครับกระถางนี้วันนี้ให้อยู่ที่350 บาทครับผม350 บาทครับผมนะครับ ไม้มีชื่อทั้งนั้นเลยนะครับผมนะครับไม้เทพๆทั้งนั้นเลยนะฮะเอ้าต้นนี้ ผมว่าจะเก็บนะครับ คุณด่างโหดจัดครับผมป้ายครับไม่ใช่ด่างป้ายโหดจัดครับผมนะครับ วันนี้ให้อยู่ที่550 บาทครับผมนะครับลูกเทพจุตินะครับผมกับสบายงามสบายนางนะครับผม โอ้โหโคตรสวยนะครับผมอย่างดุครับผมนะฮะหลอดใหม่ก็มาแล้วนะ550 บาทครับผม อ่ะอันนี้ราชาวดีกับ เจ้าปอแก้วนี่หนักมาทางราชาวดีนะท่านผู้ชมเอากระถางนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้อยู่ที่350 บาทครับผมเอา กระถางนี้ให้150 บาทครับผม150 บาทนะครับผมไม่ทราบชื่อ สกุลนะครับผมนะฮะเป็นไม้เมล็ดนะครับ ด่าง ป้ายอย่างเงี้ยใบมีตำหนิครับผม150 บาทครับผม150 บาทแบ่งปันครับ กระถางนี้นะครับดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยโอ้โหแต่ป้ายนี่หว่าหลอดใหม่มาเมื่อวานยังไม่ขนาดนี้ ครับราชาวดีกับ เจ้าปอนะทำไมด่างขนาดนี้เนี่ย อ้าว ขอดันราคาหน่อยขอ500 บาทครับผม500 บาทครับผมกระถางนี้นะครับ ไม่เอาไม่ลงเอา450 บาทพอนะครับ กระถางนี้เหมือนกันครับผมป้ายริมขอบท่านผู้ชม นะฮะป้ายริมขอบไม่ริมขอบนะ ป้ายเยอะเหมือนกันนะกระถางนี้เอ้า500 บาทครับผมนะครับ500 บาทกระถางนี้นะครับผม นะฮะลูกเจ้าปอแก้วกับเทพจุตินะครับผม เอา กระถางนี้นะครับผมเป็น นพเก้าครับผม ด่างเทพๆนะครับผม ด่างเทพๆป้ายดุๆอย่างนี้นะครับผม เป็นไม้แยกหน่อครับผมท่านผู้ชม หลอดใหม่มาแล้วครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผมไม้แยกหน่อกระถางนี้1ต้นนะครับ1ต้น1กระถางในโอ้โหหลายสีอยู่ เทา แดง สวยครับผม950 บาทไม้แยกหน่อนพเก้าครับผม เอา ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะท่านผู้ชม แย่งกันนะครับเมื่อวานนะครับผมก็ไปเอามาอีกให้นะครับผม เอาเป็น มูซานคิงครับผมมูซานคิงนะครับผม นะหลอดใหม่มาเหมือนหลุดแต่ไม่หลุดครับผมนะ ติดป้ายแสดงว่าเชื้อด่าง กำลังยีนกำลังแบบสูบฉีดครับผมนะฮะมูซานคิงครับผม 1,500 บาทไซส์ใหญ่กว่างวดที่แล้วนะครับผม 1,500 บาทครับผม อ่ะตอนนี้ทำท่าจะไม่ค่อยไว้หน้าแล้วครับผมอ่ะแต่ด่างเทพๆนะครับผมนะฮะ โอ้ โหเขางอไปทางนี้งอหาแสงนี่หว่านะเพชรจรัสแสงเอ้ยผู้ชมเพชรจรัสแสงนะครับผมเพชรจรัสแสงกระถางนี้ให้อยู่ที่ 1,300 บาทครับผมด่างเทพๆนะครับผมเพชรจรัสแสง เอาไม้แยกหน่อท่านผู้ชมไม้แยกหน่อนะครับไม้แยกหน่อสูงปริ๊ดๆเลยครับผม นะไม้แยกหน่อนะครับผม นะเป็นเจ้าจักรพรรดิไม้แยกหน่อนะครับผม310 บาทครับผม ไม่รวมค่าส่งนะเอ้า ใครตามหาแล้วครับผมแถวนี้ไม่ค่อยเจอครับผมอ่ะ ต้องเอฟเอาอ่ะท่านผู้ชมอยากจะมีดารานพรัตน์ขายเหมือน ชาวบ้านเขาเลยครับผม <laughs> ราคาขึ้นแบบโอ้โหแถวนี้แบบเก็บสวนแต่ละสวนเก็บหมดเลยไม่แบ่งปันให้เลยผมเลยไม่มีไม้ขายต้องเอฟเอาเอ้าท่านผู้ชมดารานพรัตน์ครับผมได้มาหนึ่งกระถางนะครับผมนะเดี๋ยววันจันทร์หน้านะวันอังคารเดี๋ยวมาอีกหนึ่งกระถางไซส์ตั้งแม่ครับผมวันนี้เอาไปก่อนนะครับผมหนุ่มละอ่อนละอ่อนนะครับดารานพรัตน์ป้ายดุๆอย่างนี้นะครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,400 บาทครับผม 1,400 บาทดารานพรัตน์ครับผม เอาแค่ค่าส่งครับผมอยากมีไม้ขายเหมือนชาวบ้านเขา เอ้า นางรากสด แหมว่าจะโชว์พี่มันนะโอ้โหเป็นไงพี่มันท่านผู้ชมไม่ใช่ไม้จอมนะครับเพราะยังไม่ได้ผ่านะ แล้วบอกต้นแม่ต้นแม่ไม้จอมทั้งนั้นใช่ไหมครับ อันนี้ไม่ใช่ไม้จอมครับเพราะผมยังไม่ได้ผ่านะฮะ อ่ะอันนี้ต้นน้องๆเขาครับผมนะครับ บางคนบอกว่านี่ต้นแม่ต้นแม่นะครับต้นแม่กับไม้จอมใช่ไหมครับ เอ้าเอาตรงๆนะครับไม้ตัวนี้เอาไปผ่าได้เลยครับผมนางรากสดนะครับผมวันนี้นะหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชม ชอบฮาร์ปชอบอะไรที่แบบดุๆนะต้นนี้ 2,900 บาทครับผมหลอดใหม่มาผมก็ยังไม่ขึ้นราคานะครับผม แบ่งปันนะครับผม 2,900 บาทไม้ไซส์ตั้งแม่เอ้า <coughs> อันนี้ไซส์น้องเขา ครอบครัวเขาเนี่ยครับผม นะฮะหน่อท่านผู้ชม อ้าวนางรากสดกระถางนี้นะครับ วันนี้นะครับหน่อครับผมให้600 บาทครับผมด่างเทพเทพอย่างนี้ครับผม <coughs> อันนี้ด่างไม่ค่อยเทพครับผม นะด่างแบบ ด่างรอคนเลี้ยงครับผม อ้าว350 บาทครับผมนางรากสด เอาหลอดใหม่มาแล้วครับผมท่านผู้ชมคลิปที่แล้วนะครับ เปิดนะครับมณีล้อมเพชรแผง กระถางนี้นะหลอดใหม่ยังไม่มา 2,900 บาท เอ้าหลอดใหม่มาแล้วครับผมขาวจั๊วชมพูจั๊วเลยครับผมนะครับท่านผู้ชมเอ้า 2,900 ไม่ไปนะครับผมนะฮะหลอดใหม่มาแล้วครับผมเลี้ยงแดดดีๆนะครับเอ้า 2,950 บาทครับผมกระถางนี้ มณีล้อมเพชรแผง ครับแผงชมพูนะท่านผู้ชม ราชาวดีชิ้นผ่าท่านผู้ชมใบแหว่งไปนิดผมลดราคาให้ครับผม900 บาทครับผม900 บาท ป้ายเลยนะครับผมนะฮะ900 บาทราชาวดีชิ้นผ่า เอาน้ำเมืองนนท์ครับผมน้ำเมืองนนท์วันนี้แบ่งปัน น้ำเมืองนนท์กระถางนี้หน้าเทพนะผมขายหน้าเทพให้นะครับผมวันนี้ขายให้อยู่ครับ 2,100 บาทครับผม 2,100 บาทท่านผู้ชมดูนะ ด่างทุกใบป้ายทุกใบครับผมด่างดุๆจึงๆอย่างนี้นะครับผม นะหลอดใหม่มาก็ติดป้ายนะครับผมเอาท่านผู้ชมให้ 2,000 เมื่อกี้เท่าไหร่วะ 2,100 บาทเอาพอ ครับผม อ้าวมณีล้อมเพชรครับผมมณีล้อมเพชรติดป้าย ติดป้ายเก่งๆอย่างนี้นะครับผมอ้าวป้ายเก่งๆอย่างนี้นะครับผม วันนี้นะครับผมจาก 3,000 นะครับปล่อย 3,000 ไม่ไปครับผมเอ้าแบ่งปันเจ้าๆไป 2,500 บาทมณีล้อมเพชร อ้าวน้ำเมืองนนท์ครับผม นะครับอันนี้ก็เรียกว่าด่างชมพูมาแล้วครับผมนะครับด่างสวยๆอย่างนี้นะครับผมวันนี้นะครับผมด่างนะครับผมลุ้นป้ายอ้าวหลอดใหม่มาท่านผู้ชมลุ้นได้ครับผมแบ่งปันครับผม นะฮะ400 บาทครับผม400 บาทน้ำเมืองนนท์ด่างนะครับผมนะฮะแต่ยังไม่ป้ายอ้าว400 บาทครับผม อ้าวตัวท็อปมานะครับว่าจะไม่ให้ออกนะ แม่บ้านหยิบให้นะอ้าวท่านผู้ชม นะครับ ซับพูนผลท่านผู้ชม ไม้ rare item ของเรานะครับ ท่านผู้ชมบอกจับกล้องดีๆหน่อยตาลายหมดแล้ว <laughs> หลอดใหม่มาท่านผู้ชม มาแล้วท้องภาษาไม้ท้อง เอาท่านผู้ชม ซับพูนผลอันนี้โอ้โหด่างเทพจัดผม เสียดายเนาะ เอ้า 3,200 บาทครับผม 3,200 บาทซับพูนผล ของน้องตีนะครับผมเป็นไม้ rare item นะครับผมไม้ใหม่ครับผมนะฮะเพชรเกตมณีครับผมเพชรเกตมณีโอ้โหไอเรื่องด่างไม่ต้องสืบ กระถางนี้ ด่างทะลุหัวใจ คนดูเลย 2,300 บาทครับผม 2,300 บาทเพชรเกตมณี เอารักเอ้ยรักเอ้ยครับผม อ่ะกระถางนี้นะได้มา เบาๆนะกระถางนี้ได้มาเบาๆไซส์กำลังหนุ่มใหญ่แล้วนะท่านผู้ชมด่างป้ายทุกใบครับผมด่างป้ายทุกใบ นะครับผมหลอดใหม่มาก็ป้ายโอ้โหป้ายหู ครับผมหูเหลืองหูเหลืองท่านผู้ชมนะราคา 2,900 บาท 2,900 บาทรักเอ่ย นะครับ เอ้าราคานี้รวมส่งให้ท่านผู้ชม ไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับผมอาจารย์ปอครูปอแล้วนะครับผม โอ้ท่าน ทำไม้ด่างได้สุดยอดจริงๆเอากระถางนี้นะครับ600 บาท น้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชมน้ำเมืองนนท์ด่างเทพๆนะครับป้ายจึงๆอย่างนี้นะครับผมดุๆนะครับผมหน้าเทพนะครับผมหลอดใหม่มาแล้วครับผมนะฮะวันนี้ให้ 1,900 บาท 1,900 บาทน้ำเมืองนนท์กระถางนี้ เอ้า หลอดใหม่มาแล้วครับผมนะถ้าไม่ได้แดดนะไม่ค่อยด่างนะหลวงตาเมืองครับผมหลวงตาเมืองนะครับติดแผงเลยหน่อยนะครับผมนะฮะ หลวงตาเมืองกระถางนี้นะครับผมวันนี้ให้อยู่ที่ 3,300 บาท 3,300 บาทราคาเบาๆนะครับผม เอ้าสาวนครชัยศรีท่านผู้ชมสาวนครชัยศรีชิ้นผ่างดงามขนาดนี้นะท่านผู้ชมเอ้า ด่างป้ายสวยเทพๆอย่างนี้นะครับผม ราคา 3,200 บาทครับผม 3,200 บาทเอ้าไม้ใหม่มาแรงครับผมท่านผู้ชมด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูนะครับผม เพชรธราธรนะครับผมเพชรธราธรนะครับผมไม้ใหม่หาโคตรยากจำนวนออกมา น้อยมากครับผมนะฮะวันนี้เอามาแบ่งปันกันนะครับผม ในราคา 1,100 บาทเพชรธราธรนะครับผม เอ้า อันนี้อะไรวะ อ๋อไม้ใหม่เหมือนกันนะครับสัตตบงกฎนะครับผม โอ้โหเปิดด่างนะครับผมเปิดด่างแล้วครับผมเปิดป้ายมาแล้วครับผมสัตตบงกฎ 2,500 บาทครับผม 2,500 บาท นะ ไม่รู้เขาขายกันเท่าไหร่นะถึงหมื่นผมรู้สัตตบงกฎเอ้า ซับพูนผลท่านผู้ชมซับพูนผล ด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผมนะฮะ โอ้ยหลอดใหม่มาด่างอีกเหมือนกันนะครับผมท่านผู้ชม 2,900 บาทแล้วครับผมไซส์ใหญ่แล้วนะ 2,900 บาทซับพูนผลด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผม เอ้าเทพจุติเทพจุตินะครับผม กระถาง5เอาไม่อยู่ครับผม 5.5 เอาไม่อยู่เลยนะท่านผู้ชมแบ่งปันสักทีนะครับผมเทพจุตินะครับผมกระถางนี้นะครับผมวันนี้ให้ 2,500 บาทครับผม 2,500 บาทเทพจุติครับผม เอ้าพัทยาพัทยาครับผมใหญ่โตแล้วครับผมนะฮะเลี้ยงตั้งแต่เบบีนะจูเนียร์แล้วนะเอาไป400 บาทครับผมพัทยาหน้าหวานๆเอ้า กระถางนี้นะครับผมเป็นไม้ใหม่ที่ราคาโอ้โหสูงริบลิ่วเลยครับผมอันนี้ได้มาราคาเบาๆครับผมนะครับเป็นเพชรศรีอโยธยานะครับไม่ใช่เพชรศรีอยุธยานะครับผม เพชรศรีอโยธยานะครับผมกระถางนี้อยู่ที่ 2,500 บาทครับผม อ้าวไม้ของน้องตีนะครับเศรษฐี พันล้านครับผมเศรษฐีพันล้านด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผม 1,200 บาท 1,200 บาทกระถาง6เอาไม่อยู่แล้วครับผมไซส์ตั้งแม่แล้วนะ 1,200 บาทครับผม อ้าวน้ำเมืองนนท์ไม้แยกหน่อท่านผู้ชมใครชอบสไตล์ไม้แยกหน่อนะครับติดป้ายนะครับผมติดป้ายด่างเทพๆอย่างนี้นะครับผมไม้แยกหน่อหลอดใหม่มาโอ้โห ไม่ต้องเสิร์ฟครับผมไม้แยกหน่อกระถางนี้หลอดใหม่มาอย่างเทพเลยครับผม วันนี้ให้อยู่ที่ 1,400 บาทเบาๆครับผมเข้าที่ กกหูเลย เอ้า นะครับตัวนี้เปิดด่างมาแล้วท่านผู้ชมเปิดด่างมาแล้วนะศิลานักปราชญ์ศิลานักปราชญ์ไม้แยกหน่อกระถางนี้นะครับผม ศิลานักปราชญ์เปิดด่างมาแล้วครับผมด่างดุซะด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ โอ้นี่ก็ด่าง นี่ก็ด่างอย่างชัดเจนเลยนะท่านผู้ชมเอ้าวันนี้ให้อยู่ที่ 1,200 บาทครับผม ของผมเองครับ ไม้แยกหน่อด้วยนะศิลานักปราชญ์เอ้าพบรักท่านผู้ชมพบรักไม้แยกหน่อ นะ ขายเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ผมว่าเขาขายกันสูงมากพบรักนะฮะเป็นไม้ใหม่ของท่านอาจารย์ อาจารย์วิรัตนะครับผมนะฮะ พบรักนะครับผม อาจารย์วิรัตหรืออาจารย์มงคล ทำไม่ได้พบรักครับผมเป็นไม้ที่จำนวนออกมาน้อยครับผมนะฮะวันนี้ให้อยู่ที่ 2,500 บาทครับผมไม้แยกหน่อ เอ้าเทพเทวาครับผมเทพเทวาป้ายครับผมมี2กระถางกระถางละ350 บาทครับผมเอ้า ศิลานักปราชญ์ครับผมศิลานักปราชญ์มีอีกกระถางนะครับผมเอ้าป้ายขนาดนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้พัน ต้นนี้กระถางนี้ให้ 1,200 บาทครับผมนะครับ ศิลานักปราชญ์นะครับผม ครับเดี๋ยวไปต่ออีกนิดนึงท่านผู้ชมนะฮะดูให้จบไลฟ์นะครับเผื่ออะไรโดนใจกันนะครับราคาโดนใจครับ เดี๋ยวผมแบ่งไม้ให้นะฮะ วันนี้ผมเดี๋ยวจะปรับปรุงตู้ใหม่เอ้า เปิดตู้ไว้นานเลย ครับ พบรักกระถางนี้นะท่านผู้ชม ด่างเทพๆอย่างนี้นะพบรักนะวันนี้ให้อยู่ที่ 2,300 บาทครับผม 2,300 บาท พบรักนะครับผมนะฮะ อ้าวเจน2ท่านผู้ชมเปิดด่างมาแล้วนะท่านผู้ชม โอ้โหแสง <laughs> สะใจจริงๆท่านผู้ชมตาลายแน่ นะครับ โอ้เศรษฐีหมื่นล้านนะฮะ ท่านผู้ชมก็ ขอโทษนะครับแสงอาจจะไม่ชัดเจนนะ เศรษฐีหมื่นล้านกระถางนี้ผมให้900 บาทนะท่านผู้ชมนะครับ ครับหลวงปู่สิทธิ์เปิดด่างอย่างนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ให้400 บาทครับผมหลวงปู่สิทธิ์นะครับผม400 บาทครับผม อันนี้เป็น ไม่ใช่เพชรคุ้มนะครับเป็นอะไร คุ้มทรัพย์ครับผมคุ้มทรัพย์ด่างครับผมนะฮะคุ้มทรัพย์ด่างให้700 บาทครับผมนะครับ อ้าวกระถางนี้นะท่านผู้ชมกระถางนี้เป็น ฉัตรธินกรนะท่านผู้ชมฉัตรธินกรไซส์ใหญ่ตั้งแม่แล้วนะท่านผู้ชมอีกเดือน2 เดือนก็นะทำจำนวนได้แล้วครับผมฉัตรธินกรนะครับผมวันนี้ให้อยู่ที่ 1,700 บาทครับผม 1,700 บาทครับผม อันนี้เป็นไม้ของท่านอาจารย์วิรัตนะครับผม อ่ะ ด่างเทพๆนะท่านผู้ชม ดูครับ ครับสัตว์อะไรบุรุษสวรรค์นะท่านผู้ชม เอา 1,500 บาทพอครับผมนะฮะ อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงท่านผู้ชมเพชรจรัสแสง 1,100 บาทครับผมเพชรจรัสแสง 1,100 บาทครับผม เอาน้ำเมืองนนท์ท่านผู้ชม ชอบแบบนี้ไหม ฮาร์ฟครับผมนะแสงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะครับ ไลฟ์นี้ นะเดี๋ยวผมให้ท่านผู้ชมดูนะ เอา เปิดฮาร์ปมาเลยนะ ใบนี้เขาก็ด่างจึ้งเลยครับผมนะครับ วันนี้ให้อยู่ที่ 1,900 บาทพอครับผมนะฮะ ด่างฮาร์ปขนาดนี้ เอ้า ท่านผู้ชมผมแบ่ง ตัวนี้ให้นะ ตัวนี้ผมให้อยู่ที่ 4,200 บาทนะครับผมด่างเทพๆอย่างนี้นะฮะ มณีล้อมเพชรนะครับ 4,200 บาทครับผม นะฮะ 4,200 บาทไซส์ตั้งแม่แล้วท่านผู้ชมหลอดใหม่มาก็ ไม่มีหลุดด่างแล้วครับผมท่านผู้ชม 4,200 บาทนะครับผม เปิดตู้ไว้นานนะ นี่เป็น ศิลาเทพครับผมโอ้โหผมลืมชื่อครับเป็นไม้ใหม่ครับผม อันนี้เปิดตู้ไว้นานฮะ ครับเดี๋ยวผมปล่อยทรัพย์พูนผลกระถางนึงนะฮะ ปล่อยราคาทุนให้นะครับที่รับมานะอยากแบ่งปัน ทรัพย์พูนผลนะครับกระถางนี้ให้อยู่ที่ 3,900 บาทครับผม นะฮะไซส์ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม 3,900 บาทแล้วครับผมแบ่งปันนะแบ่งทุนให้เลยครับผมนะครับ เอางามวงวาน งามวงวานอีกกระถางนึงท่านผู้ชม วันนี้ให้อยู่ที่ เอา700 บาทพอครับผม700 บาทนะฮะ เพชรศรีบุรพาท่านผู้ชม นะฮะกระถางนี้นะผมให้อยู่ที่ 1,500 บาทครับผม นะครับ อันนี้เป็นลูกยอดมงกุฎนะท่านผู้ชม ด่างเทพๆอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะฮะ กระถางนี้นะผมให้อยู่ที่600 บาทครับผม600 บาทครับผมนะฮะ ยังไงวันนี้แดดร้อนจัดนะครับไม้จะยุบหน่อยเอ้า เดี๋ยวแบ่งอันนี้ให้กระถางนึงนะครับ เอานี้ให้อยู่ที่900 บาทท่านผู้ชม900 บาทนะฮะอสงไขย อ๋อนี่เป็น หาดเจ้าหลาวน้องตีนะฮะ หาดเจ้าหลาวน้องตี